ดีใจครับ ดีใจมากในฐานะที่เป็นเด็กที่เกิดเป็นคนไทยเชื้อสายจีนโดยกำเนิด ดีใจทุกครั้งที่ได้มาร่วมงานตรุษจีนครับ แล้วก็อยากจะสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนด้วย ไม่ว่าคุณจะเป็นเชื้อสายจีนหรือไม่ เราก็จะสวัสดีตรุษจีนทุกคนอยู่ดีครับ
ที่มีร้องเพลง
เป็นโชว์ เป็นโชว์ดีกว่า เรียกว่าเป็นโชว์
เป็นไงบ้างงานยิ่งใหญ่ขนาดไหนคะพี่ต่อค่ะ
รู้ไหมว่าเมื่อคืนผมกับพี่หญิงอะมาซ้อมที่นี่จนถึงประมาณสี่ห้าทุ่ม
อืม
ซ้อมตรงนี้นี่พูดจริง
ซ้อมตรงนี้เลย
ใช่
แต่ไม่มีใครรู้ใช่ไหม
ทีมงานรู้กันหมดครับ ไม่เพราะว่าโชว์มันเยอะไง แล้วก็แบบพี่ๆเขาเต็มที่มากๆ ทุกคนมาแบบมาตั้งแต่หกโมงหกโมงสองทุ่มอะไรเงี้ยครับ
ฝากเลยค่ะเผื่อใครแบบอวยพรอวยพรอีกรอบนึงแล้วกันค่ะ
ครับผมก็เอ่อวันนี้ก็มาแบบตัวแทนในงานของ เอ็มควอเทีย นะครับ ก็ขออนุญาต Happy Chinese New Year ทุกๆคนด้วยต้อนรับปีกระต่ายด้วยกันนะครับ ขอให้เป็นปีที่ดีทุกๆคนนะครับผมแล้วก็ขอให้ทุกคนเฮงๆ ปังๆ รวยๆ กันทุกๆคนด้วยนะครับยังไงก็สุขสันต์วันตรุษจีนล่วงหน้าครับ
เออโอเค
ย้อน
อ่ะย้อนกลับไป
ย้อนกลับไปตอนที่ไปเซอร์ไพรส์พี่ๆซุปตาร์ในวงการค่ะ
เซอร์ไพรส์อะไร
พี่อ้ำพี่แอฟ
ปาร์ตี้มาดามแป้ง
อันนี้คือเซอร์ไพรส์เหรอ
อ่าไม่รู้ว่าจะ
ไม่เซอร์ไพรส์
เล่าให้ฟังหน่อยมันเล่าให้ฟังหน่อยเราไปเราไปงานนั้นได้ยังไงอ่า
เราเราเราเชิญไปเซอร์ไพรส์ไหมหรือว่ายังไง
โอเคเอ่อเท้าความก่อน ปีนี้คือครั้งที่สอง ปีที่แล้วคือครั้งแรก จริงๆต้องไปตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ว่าปีที่แล้วน้องเสี่ยงโควิด
อืม
ก็เลยต้องโยกมาปีนี้แทนครับ จริงๆคือ คือจะบอกว่ากลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มพี่ๆที่เขาน่ารักกับเรามานานมากแล้ว ไม่ว่าจะเป็นพี่แป้ง พี่ป๊อป พี่แอฟ พี่อ้ำ พี่แอน หรืออย่างพี่เชอรี่ที่เป็นเด็กเกษตรด้วยกันอะไรเงี้ย คือแบบว่าผมมีโอกาสได้เจอพี่ๆแบบรอบๆกันค่อนข้างหลายรอบแล้ว แล้วก็โชคดีที่พอมีงานดีๆแบบเนี้ยครับพี่แป้งเขาแบบเอ็นดูแล้วก็ชวน
คือเราสนิทกับทุกคนในงานหมดเลยหรือเปล่า
ก็จริงๆคุยได้แทบทุกคนเลยครับ อย่างเช่นเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในงานนั้นก็คือแบบเจอกันมาอยู่แล้ว
อืมวัน
แต่ผมแค่เป็นคนที่ไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยมานั่งเล่าหรือว่าประกาศมากกว่าว่าแบบเฮ้ย
เออ
แบบไม่รู้ว่าจะต้องทำให้รู้ทำไมว่าเราแบบสนิท
อ่ากับคุณแม่
กับใครอะไร
อะ อย่าง อย่างใน อย่างในภาพที่ออกมาหลายคนก็เลยแซวว่า แบบเป็นหนุ่มฮอตแบบพระเอกซุปตาร์ อะไรอย่างเงี้ย
ละนั้น
มีคนฮอตกว่านี้เยอะครับ ก็ละไว้ในฐานที่ก็จะเอาจริงๆก็คือเขาเป็นกลุ่มคนหวังดีกับผมแล้วกัน
เออ
ผมรู้สึกว่านี่คือแบบเป็นเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่เรา
เออ
อ่า
แบบก็ไว้เนื้อเชื่อใจกัน
อ่า
เออ รู้สึกไงที่แบบคนบอกเป็นหนุ่มฮอตที่แบบนางเอกซุปตาร์
อ่า
แย่งกันเข้ามาใกล้ชิดเรา
เหมือนว่าวันนั้นเราเป็นดาววันนั้นเราเป็นดาว
ไม่แย่งเลยเพราะว่าวันนั้นน่ะเอาจริงผมโชคดีผมได้มีโอกาสเจอคุณแม่พี่แป้งด้วย
เออ
อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นสวัสดีญาติผู้ใหญ่ครับ
อ่า มีเขินไหมคะ แบบว่าพี่ๆแบบแซว
โอ้โหสุดๆ เข้าไปตอนแรกผมตัวเกร็งอย่างนี้
เออ
อ่า
ใช่ทำตัวไม่ถูก
relax เลยยังไงคะพี่ๆเขามาให้ความเป็นกันเอง
ใคร
เอ้ยจริงๆอย่างพี่อ้ำอะไรเนี่ยก็คือละลายพฤติกรรมผมสุดๆเพราะว่า
เออ
ยังเออยังไงบ้าง
ทุกคนจะรู้ว่าแบบนี่คือไม่ใช่ครั้งแรกของทุกคนเป็นครั้งแรกของผมคนเดียว
เออ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ครั้งแรกของผมนี่ไปทำ
เป็นยังไงบ้างเจอพี่อ้ำเป็นยังไง
ทำอะไร ไป entertain หรือว่าสนุกสนาน
ไม่ครับจริงๆก็คือกินข้าวมีคุยงานนิดหน่อยในอนาคตแล้วก็
อ่ามา
อาจจะมีเซอร์ไพรส์บางอย่าง
เอาที่บอกว่าเกรงอ้ำเกรงมันเกรงยังเพราะอะไรยังไง
ไม่หมายถึงเก่งทุกคนแต่ว่าพี่อ้ำช่วยละลาย
เขาช่วยยังไงบ้างให้เรายังไง
อ๋อ
ก็แบบเหมือนกับว่าเขาก็จะเล่นตลกตามที่เราชอบเห็นอะเขาเขาเป็นคนแบบไม่ได้แบบไม่มานั่งมีมาดกับเราอะไรเงี้ย
relax ยังไง
เหนือเหนือเหนือจากที่เราคิดเอาเอาไว้ไหมคะตอนแรกที่จะไปเจอพี่อ้ำว่าจะ
ไม่จริงๆก่อนหน้านั้นที่เจอเขาก็จะไม่มีมาดแต่หมายถึงว่าวันนั้นน่ะคนมันเยอะแล้วผมก็จะแบบตื่นๆนิดหน่อยว่าอุ๊ยกลัวทำตัวไม่ถูกอะไรเงี้ยครับ
เราเด็กสุดในงานไหมคะ
เด็กสุดในงานเลยค่ะ
เด็กสุดในงานไหม
จริงๆลูกพี่แป้งน่าจะเด็กสุด
เออ
เนี่ยไม่อยากเด็กสุดไงแต่ก็ไม่อยากแก่นะไม่อยากแก่ผมยังไม่แก่
เหมือนเหมือนในคลิปที่พี่แอนเขาถ่ายชีวิต
จริงๆถ้าจะอวยพี่ๆเขาทุกคนก็คือถือว่าเราเป็นแบบเพื่อนร่วมรุ่นแล้วกันแบบพี่ๆเขาจะได้เด็กลง
อ่าเหมือนในคลิปที่พี่แอนแซวว่าเหมือนแบบว่าเอ้ยพี่ๆเขามาหยอกล้อมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยใครแอลเราหนัก
จริงๆไม่มีคนแอลหรอกฮะเพราะว่าทุกคนมันเลยจุดนั้นกันมาแล้วส่วนใหญ่แต่ว่าส่วนใหญ่ที่แบบเราเราจะได้คุยเยอะๆก็คืออย่างเช่นผมจะนั่งข้างกับพี่นัทแล้วก็นั่งข้างพี่แอนหลักๆก็จะคุยกับสองคนนี้เยอะมากวันนั้น
เออ อ่า อืม
เห็นเมื่อกี้บอกว่าจะมีอะไรพิเศษนะ มีโปรเจกต์อะไรพิเศษ
อ๋อไม่มีผมพูดผิดครับ
อ้าว
เออ
ยังเปิดไม่
ให้เรา
เดี๋ยวก่อนสิ
ต่อ
เออ
แล้วก็
แต่ว่ามีมีมี
เออ
อ๋อ รอก่อนอะไรอย่างนี้เหรอ ยังบอกไม่ได้
ใช่
จะไปแน่
ช่วงนี้โฟกัส Midnight Museum กับผมก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวเราค่อยไปโฟกัสอันอื่นครับ
เมื่อกี้บอกว่าที่บอกว่าไปคุยไปปาร์ตี้ด้วยแล้วก็คุยเรื่องงานด้วยแยมให้ฟังได้ไหมอันนี้มันเป็นโปรเจกต์ในบริษัท
ก็เพิ่งตอบอันนี้ไปเอง
ต่อ อ้าว
อ่ะ
ขอโทษ
อ่ะโอเคนะ
ยังมีมีมีใน
เออโอเคนะอ่าโอเคขอบคุณค่
ขอโทษขอโทษ
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณนะครับ
ะ
ับ
อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
แล้วที่ตอบบอกว่าเจอพี่ๆทั้งพี่ๆมาแล้วก็คือทางแก๊งประมาณนี้
ขอโทษ ประมาณนี้
ไม่จริงส่วนใหญ่เจอแยกๆก่อนเพิ่งมารวม
อ๋อ อ่า
อ่าอ่าอ่า insert หน่อย insert หน่อย
มันแดงมากเนาะ
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ต่อรอดไหมอ่ะ
ไม่น่า
เฮ้ยต่อรอดต่อรอดกล้องดีต่อหนึ่งสอง
รอด
อวยเฉย
สาม เอาใหม่นะเอาใหม่นะหนึ่งสองสาม
อ่าก็พี่นะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ต่อก็นี้ลูก ต่อ
อันเนี้ย
ต่อก็นี้ครับ
หล่อปะอ่ะต่อรอดพี่ไม่ได้โกหก
ไล่ให้อยู่
น้องตั้งพี่แน่นอนต้องให้ตอบอีกตัว
เอ้าแป๊บนึง
พี่อาค่ะ
แต่งก็ได้อยู่นะ
ต่อเสร็จแล้วบิดตัวฝั่งนี้ให้หน่อยนะ
พลิกตัว
ครับผม
ผมต้องถ่ายกับสื่อก่อนครับ
อ่ะกล้องพี่กล้องพี่พี่ออย
กล้องนี้ลูกหนึ่งสองสาม